ตอนนี้เราอยู่ที่เขาค้อ บรรยากาศก็ ดีใช้ได้เลยอะ ตอนเราอยู่ที่เขาค้อ กำลังจะไปอุตรดิตถ์ เขาค้อ ขึ้นไปแล้ว เขา ดูวิว วิวคือเห็นแบบ ดูเมืองตรงนู้นสิเมืองเลยนะ เมืองตรงยอดเขาเมื่อกี้ผมซูมเห็นเดี๋ยวซูมใหม่ โอ้ ในเมืองใช่ไหม เหมือนมีบ้านคนมี อะไรอยู่ด้วย ผู้ชม มีพระด้วย โอ้ บรรยากาศร่มรื่น มีอะไร สวยงาม สวยงามมาก โอ้โหรถอะไรนี่ สวยงามสวยงาม สวยงามมาก บรรยากาศทิวทัศน์ บรรยากาศทิวทัศน์เขาค้อ โห มีเสาไฟด้วย เลี้ยว นี่ ว้าว ว้าว โอ้ ว้าว เขาค้อสวยมาก วิว วิวสวย วิวสวยมาก วิวดู ดูฝั่งนู้น มีพระด้วยนะ วิวสวย วิวสวยมาก เลย เฮ้ย วิวยังสวยอ่ะเอาดิ มาตอนแบบนี้ก็คือสวยมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะ มุ่งหน้าไปสู่อุตรดิตถ์ มันจะมีรถไฟใช่ไหม มันจะเป็นรถไฟเนาะ อ่าใช่เป็นรถไฟมีรถไฟด้วย พอเข้าก็เป็นรถไฟแหละ โอ้โหนี่มันรถรถรถขนบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยเหมือนในเกมเลยอะ แล้วแม่จะไปไหน
ไปวัดผาซ่อนแก้ว ระหว่างทาง
ระหว่างทางครับ เป็นเกมที่มันโฆษณาไหมเหมือนไอ้นี่เลย นี่ ในชีวิตจริงมันทำได้เหรอ ไปเรียนแบบ ช้าง ช้างช้างช้างมึงเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา ขึ้นไปแล้วจ้า ว้าย แต่ว่าเมื่อกี้ผมเหมือนเห็น กลางกลางกลางเขน เฮ้ยมันอยู่ไหนกลางเขนเมื่อกี้ กลางอะไร อะไร
บัวหิมะ
อะโวคาโดสามกิโลร้อย
ตังตังตัง
มัน
หนูอยากกินจัง
ตัง ตัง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 รถไฟว่า
ซื้อไหมสามโล
รถไฟ
สามกิโลร้อย
เมื่อกี้ผม
อุ๊ยถูกมากนั่นอ่ะ
นั่นไง กลาง กลางเขตของผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันกลาง กลางอะไรก็ไม่รู้ กลางหัน กลางหัน
ที่ถ่ายถ่ายคลิปช็อตไว้ดูหน่อยสิ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เออผมเห็นกลางหันด้วยท่านผู้ชม กลางหัน กลางหันท่านผู้ชมกลางหัน กลางหันเห็นไหม กลางหัน
ขายไหม อันนี้ก็ขายใช่ปะอะโวคาโด
ทำไมในกล้องมันไม่เห็นเลยดิ
ขายปะ
ไม่มี ต้องมี
มีกลางหันด้วยนะครับท่านผู้ชมกลางหัน
ไม่ไม่มี
นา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  ตรงไหนมันเยอะทำไมไม่เห็นกลางหันเลยอ่ะ น่า
อยู่
น่าน้ำชม
ข้างหน้าวัดป่าซ่อนแก้ว
มันมีกลางหันอยู่นะ
โทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ไหนเนี่ย
วัดผาซ่อนแก้ว
เพราะว่าน่าจะถ่ายคลิปช็อตบ้างนะลูก
อืมเขาแอบถ่ายรถเราเหรอ
ไม่หรอก
ก็ถ่ายไปทำไมอะ
ไม่รู้
เขาทำการเรียนการศึกษาเขาเลยแค่ เด็กที่เนี่ยเต็มเออ
ใช่ไหม
นี่ไงพิซซ่ามังกรเตาถ่าน พิซซ่ามังกรนะเนี่ย
กินไหมลูก
เดี๋ยวมากินไหม คาเฟ่รีสอร์ทกินไปก็ได้
ซีดีนี่มันอะไรเนี่ย
มันเป็นอย่างของมัน
นั่นไงกังหัน ทำไมก็ไม่เห็นเช็ดกล้องก่อน กังหันน่ะ
คิริปุระ
โอ้ฟังสิ
เอาเดี๋ยว
ติดตามช่องของคุณ
อืม
ไฟแนบ สวยมากเลยสวยมาก ตอนนี้ก็กำลังขึ้น ขึ้นไปแล้วจ้าขึ้นไปแล้วจ้า โอ้โหขึ้นฟ้าแล้วขึ้นฟ้าแล้ว ออกกอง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  กอง กองกอง กองหรือกล้อง
ไปสู่รถ
ยังเหมือนเดิมคือเก่า
ไป
ยังเหมือนเดิมคือเก่า
คือเก่าแล้วลูก
คือเก่า
ก็ทำเอากำแพงออก
อือฮึอืม
เพราะว่าผมพูดภาษาลาวได้ด้วยเหรอใช่ครับผมพูดภาษาลาวได้ด้วยเป็นคนไทยแต่ว่าพูดภาษาลาว อืม
ร้อนเหม็นจักแร้
ภาษาลาวนะภาภาษาลาวไม่ใช่ภาษาไม่ใช่
อีสาน
ไม่ใช่ภาษาใด <laughs> ภาษาลาว
คนก็ยังเยอะเหมือนเดิม
อืม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะวัดผาซ่อนแก้ว
นี่คือรวมหมู่คน
รองเท้าหายอีก
อะไร
ถ้าลงไปก็รองเท้าหายไง คนอะไรอ่ะทำไมตัวสูงนะผีหรือเปล่านะ
ไหน
ผอมด้วยนะเห็นไหม
ไหนอะ
ตอนเดินมานะ ทำไมผอมจังลูก
นี่ไงใช่ที่เขาลงในนั้นบอกว่าเซเว่นที่ สวยที่สุดวิวสวยที่สุด คือเซเว่นนี้แหละ
ไหนเนี่ยเหรอ
อืม
ลงไปหน่อย
เพราะมันมีทางลงไปกินข้างล่าง
โอ้ยพี่ออกไปอ่ะ
อืม
เซเว่นสวยที่สุด
อืมที่เขาลงบอกว่าเซเว่น ที่มีวิวสวยที่สุด
แล้วแล้วแล้วทำไมแม่ไม่จอดนะพี่จะ
อ๋อมันไม่มีที่จอดไง
พิซซ่าลุงลุงลุงทอม
แต่ว่าพี่อยาก
กินพิซซ่าไหม
กินพิซซ่ามาละ
พี่ พี่อยากมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่จอดก่อนให้แม่ใช้เวลานิดนึง
จอดเฉพาะผู้ใช้บริการร้านเท่านั้น
เดี๋ยวนะคะ
ต้องกลับรถละ
เราต้องไปกลับรถมาก่อนค่ะลูกไม่ใช่ว่าเราคิดอะไรได้เราก็ต้องทำเลยไม่ใช่
ถนนมันแคบลูกกลับก็กลับแบบนี้แล้วแม่เอาเสียบไปแล้วถอย นี่ครับ
โอ้โห
เออโอ้โหโทษนะนี่
โอ้ย
โอ้มันมีโดมตรงนั้นเยอะเลย
ลงนู่นดิ
แม่แม่จะกินตรงนี้ใช่ไหม
ไม่รู้จะทำอะไรอีกทีนี้
กินตรงนี้แหละเพราะว่า
สิไปเบิ่งโดมออกไปนี่
ไม่ไปหรอกพี่โนรามา น้ำมันมันจำกัด แล้วเป็นที่พักละ กินสเต็กลุงทอมเลยแหละ
เดินไปดูเซเว่นใช่ไหมทีนี้
ใช่
ใช่ครับ
พี่จะเดินไปดูเซเว่นที่
จอดจอดสเต็กลุงทอมแล้วค่อย
สวยที่สุด
เดินไปดูเซเว่นเอา
ในโลก อ่ะเดี๋ยวผมลงคลิปใน TikTok นะสำหรับวันนี้ bye bye เดี๋ยวผมลงคลิปใน TikTok ไปดูช่อง TikTok ได้เลย